เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Alchemy Stars นะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาจัด tier list ตัวระดับ 5 ดาวกันนะครับ เพราะคราวที่แล้วเราจัดตัว 6 ดาวไว้เนาะนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตัว 5 ดาวเนี่ยเยอะมาก เดี๋ยววันนี้จะขอจัดเป็น 1 เซตก่อนนะครับ ทั้งหมดจะมี 14 ตัวนะ ส่วนอีกเซตหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะอยู่กันเป็นแบบสัก 2 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ <laughs> โอเค ใครดูอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีหนึ่งนะครับ โอเคครับวันนี้เราจัดมาให้แล้วนะสำหรับเขาเรียกว่า tier list ระดับ 5 ดาวนะ ก็อ้างอิงข้อมูลจากที่เว็บนอกแล้วก็ฝรั่งที่ทำกันไว้นะครับเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเขาเรียกว่ารอบนี้เนี่ยจะมีแบ่งเป็นตัวเขาเรียกว่า 5 ดาว S 5 ดาว A แล้วก็เป็น 5 ดาว A ลบ ซึ่ง A ลบกับ A เนี่ยมันใกล้ๆกันนะครับ ตัวระดับ A ลบเดี๋ยวบอกนิดนึงว่าเขาก็ไม่ได้จัด tier ไว้ให้หรอกแต่ว่าคือมันเก่งน้อยกว่าตัวระดับ A นิดเดียว ก็เลยเขาเรียกว่าปักเป็น A ลบไว้นะครับ เพราะมันเป็นตัวใช้งาน นะครับ ก็เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ ยังไงก็เขาเรียกว่าขอบคุณข้อมูลอ้างอิงเวลาที่นี้ด้วยนะ โอเคครับไปกันเลยนะครับสำหรับเซตแรกนะ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากตัวระดับ S ก่อนนะครับ ไล่จากซ้ายไปขวานะรอบนี้จะง่ายๆนะครับ โอเคไปกันเลยฮะสำหรับตัวแรกนะครับคือ Mia ครับ Mia เนี่ยเป็นสาย damage ล้วนนะ Active Skill ของเขานะครับ จะสร้างความเสียหาย 60%แก่ศัตรูทั้งหมดบนหน้าจอนะครับ ยิ่ง HP ของศัตรูเหลือน้อยเท่าไหร่นะครับ ความเสียหายก็จะยิ่งมากขึ้น และความเสียหายเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นที่สูงสุดถึง 100%เลยทีเดียวนะครับ skill มี cooldown 2รอบนะครับ ส่วน passive กับ chain combo เนี่ย Mia เขาจะได้รับ soul 1 stack เมื่อสังหารศัตรูด้วย Active Skill นะครับ และสามารถสะสมสูงสุดได้ 5 stack และเมื่อสะสม stack สูงสุดแล้วเนี่ย ในการโจมตีลงเป็นในแต่ละเรียกว่ากอง skill เนี่ยตูมเนี่ย จะปล่อยระเบิดที่สร้างความเสียหายถึง 100%คิดค่า damage จาก Attack ปกติของ Mia อีก 3%นะครับ และเพิ่ม damage ของ chain combo อีก 5%ด้วย ก็เขาเรียกว่าค่อนข้างดีดีทีเดียวเลยนะฮะ ตัวต่อไปนะครับ Vice นะครับ ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเนอะนะครับ ก็เป็นเรียกว่าน้องที่แจกฟรีมานะฮะซึ่งค่อนข้างเครื่องใช้งานได้ดีเลยนะครับ Vice เนี่ยเป็นสาย damage ล้วนนะครับ Active Skill นะครับ จะสร้างความเสียหาย 95% 6 ครั้ง ให้กับศัตรูบนสนามแบบสุ่มนะครับ ก็คือทางหน้าจอแบบสุ่มนะ และเขาเรียกว่าจะสามารถโจมตีเพิ่มเติม 1 ครั้งได้ด้วยนะครับ ในสำหรับเขาเรียกว่าศัตรูที่อยู่บนช่องธาตุน้ำนะครับ ในตาราง 12 ช่องที่อยู่ไม่เกินรอบศัตรูด้วยกันนั่นเองนะครับ แต่ว่า skill มี cooldown 3 รอบนะ แล้ว Vice เนี่ย จะได้รับเขาเรียกว่า Locking Mark 1 stack นะครับ ทุกครั้งที่เธอสร้างความเสียหาย แต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายอีก 2%และจะสามารถเพิ่มความเสียหายของ chain combo ได้อีก 4%นะครับ และ stack ทั้งหมดนั้นนะครับ จะถูกล้างออกไปเมื่อสิ้นสุด turn ครับสำหรับน้อง Vice จะประมาณนี้นะ ต่อมาเป็น Philyshy ครับ จะเป็นสาย teleport บวก heal ครับ Attack skill ของเขาเนี่ย เขาจะ teleport ไปยังตำแหน่งใดก็ได้นะครับ และจะสามารถ heal เพิ่มพลังทั้งทีมเลยนะครับ คิดความแรงการ heal เป็น 320%จากค่า Attack นะครับ แล้วก็จะมอบโล่ต้าน damage 10%ให้ตัวเองด้วย โล่เนี่ยคิดจากค่า Max HP ของตัวเองนะฮะ แล้วก็สามารถเขาเรียกว่ามี Healing Factor เด้งเลือดอีก 70%นะครับ เมื่อมีศัตรูอยู่ใกล้เขาในระยะ 3 ตัวขึ้นไปนะ ในกรณีที่เขา teleport ลงไปนะฮะ ก็จะมี Healing Factor เด้งขึ้นอีกนะครับ ก็ค่อนข้าง Healing Factor มันคือการเหมือนแบบฟื้นฟูต่อเนื่องนะฮะ ก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าดีเลยทีเดียวจำไปก็เขาเรียกว่า heal อัดๆกันเลยถ้าในกรณีมีศัตรูนะ แล้วก็ passive กับ chain combo เขาเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นของแต่ละ turn นะครับจะฟื้นฟูเลือดของทีมนะครับ 40%เลยคิดจากค่า Attack เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าฟื้นฟู HP ของทีมที่เสียไปทุกๆ 4%ด้วยนะครับ คือฟื้นฟูกันรัวๆเลยนะฮะ แล้วก็ในทุกๆการเสีย HP ของทีม 5%จะทำให้ Attack ของ Philyshy เนี่ยเพิ่มขึ้น 1%ด้วยนะครับ ก็ในกรณีที่เขาเรียกว่าทีมของเราเนี่ยเสียเลือดไปประมาณ 5%เนี่ยก็จะไปเพิ่ม Attack ให้ Philyshy เนอะง่ายๆประมาณนี้ครับตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นระดับ A แล้วนะครับ จะเริ่มที่ระดับ A แล้วนะเป็น Barton นะครับ Barton จะเป็นสาย converter นะครับ จะเป็นสายเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงกระดานนะ Active Skill เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้ 480%แก่ศัตรูเป็นรูปไม้กางเขน ระยะการโจมตีคือสุดจอเลยนะครับ และกระแทกศัตรูให้ล้มนะ พร้อมกับเปลี่ยนช่องตารางในบริเวณที่โจมตีเนี่ยให้กลายเป็นสีน้ำเงินครับ มี cooldown 5 รอบนะ ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยจะสามารถเขาเรียกว่าโจมตีในแนวทะแยงได้ และสร้างความเสียหายเนี่ย 80%คิดจากค่า Attack และสามารถสร้างเขาเรียกว่า Fire Power Mark 1 stack ได้นาน 2 turn และการโจมตีของ Barton เนี่ยจะรุนแรงขึ้นอีก 10%ต่อศัตรูที่ติด stack นะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นสายเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงกระดานที่มีการโจมตีค่อนข้างจะเขาเรียกว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับการโจมตีปกตินะฮะ ต่อไปเป็น Nemesis นะฮะ Nemesis เป็นสาย converter เหมือนกันครับ Active Skill เนี่ยจะสร้างความเสียหาย 480%แก่ศัตรูเป็นรูปกากบาท จนสุดระยะจอเช่นกันครับ และกระแทกศัตรูให้ล้มจะคล้ายๆกันหน่อยนะ และเปลี่ยนช่องตารางในพื้นที่ที่โจมตีให้กลายเป็นสีเหลืองนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็จะต่างจาก Barton นิดหนึ่ง ส่วนการโจมตีแบบ chain combo ของเขาเนี่ย แต่ละครั้งเนี่ยจะมอบ Judgment Mark นะครับให้1 stack ต่อการโจมตี chain combo นะ แต่ถ้า Nemesis กดใช้ Active Skill เนี่ย stack นี้จะถูกเพิ่มเป็น2 stack ขึ้นมาทันทีนะครับ และแต่ละ stack จะเพิ่มค่า Attack และ Defense ให้ 4%นะครับ และเมื่อสิ้นสุด turn น่ะ Attack จะหายไปไม่ใช่ Attack stack จะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ กรณีสมมุติว่า turn นี้เรามี2 stack พอเราสิ้นสุด turn ปั๊บ turn จะเหลือ1 stack เท่านั้นครับ ต่อไปเป็นตัว Pact นะฮะ เป็นน้องหนูน้อยหมวกแดงนะ เอ้ยไม่ใช่ผมแดงหมวกขาว <laughs> เป็นสาย converter เหมือนกันครับ Active Skill ของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนช่องตารางสีแดงที่ใกล้ที่สุดในตัวเขา 5 ช่องนะครับ ให้เป็นสีเขียว พร้อมกับมีโอกาสสร้างช่องตารางเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะ และถ้าหากเขาไม่ได้ใช้ Active Skill ใน turn ที่ผ่านมานะครับ เมื่อใช้ใน turn ถัดไปเนี่ยจะสามารถเพิ่มช่องตารางอีก1ช่อง ให้เป็นสีเขียวนะ มี cooldown 2รอบนะครับ ส่วนเขาเรียกว่าการโจมตี เขาเรียกว่า passive กับพวก chain combo เนี่ย เขาบอกไว้ว่าเมื่อศัตรูที่ติด stack ต่างๆ โดนโจมตีตายลง ตัวแพ็คเนี่ย เขาจะได้รับค่า HP เท่ากับ 3% ของเลือดศัตรูที่มีอยู่นะปัจจุบันนั้นแล้วตายไปนะครับ และช่องตารางหรือสิ่งกีดขวางที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยจะถูกเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ ในกรณีที่เขาเรียกว่าศัตรูตายไปตรงนั้นนะครับ ต่อมาเป็นเลโอนานะครับ เลโอนาเป็นสาย debuff แล้วก็เป็น burn เผาเนอะนะครับ ติดไฟ Active Skill เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้ 90ครั้งไอ้ 90% 6 ครั้ง แก่ศัตรูบนสนามแบบสุ่มนะครับ และจะโจมตีเพิ่มเติม 1 ครั้ง หากมีศัตรูติดสถานะ Burning Stack อยู่นะครับ ภายในระยะ 12 ช่องตารางที่อยู่ติดกันกับตัวเขานะ แต่มี cooldown 3 รอบนะครับ และการโจมตีปกติจะมีโอกาส 50% ที่จะเรียกเขาเรียกว่า Red Dragon ออกมาช่วยโจมตี 1 ครั้งนะ ซึ่ง Red Dragon เนี่ยจะคิดค่าความเสียหายเป็น 50% ของการโจมตีปกติของเลโอนานะครับ และการโจมตีจาก Red Dragon จะทำให้ศัตรูติด Burning Stack 2 turn นะครับ โอเคครับ ต่อมาเนี่ย เราจะมาอยู่ที่เขาเรียกว่าตัวระดับ A ลบกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะ แม็กกี้เนี่ยเป็นสาย converter ครับ Active Skill ของเขาจะสร้างความเสียหาย 480%แก่ศัตรูเป็นรูปไม้กางเขนระยะสุดจอเช่นเดียวกันนะครับ และจะกระแทกศัตรูให้ล้ม พร้อมกับเปลี่ยนช่องตารางในพื้นที่ที่โจมตีเนี่ยเป็นสีแดง มี cooldown 5 รอบนะครับ ค่อนข้างนานเลยทีเดียว แล้วก็สามารถเพิ่มความเสียหายของการ chain combo ได้ 5%ในทุกๆการโจมตี 8 combo นะครับ คือเราแบบคือการโจมตี chain combo มันจะปึ๊กปักปึ๊กปักเนาะนะครับ และจะสามารถเลี่ยงการโดนโจมตีแบบ combo ได้ 1 ครั้งด้วยนะครับ นี่คือแบบ passive ของแม็กกี้นะ passive แล้วก็ chain combo นะครับ เรียกว่ารวมกันนะ ต่อไปเป็นซิก้านะครับ ซิก้าเป็นสาย converter เหมือนกันครับ Active Skill เนี่ยจะสร้างความเสียหาย 480%แก่ศัตรูเป็นรูปไม้กางเขนเช่นเดียวกันนะครับ และระยะสุดจอ กระแทกศัตรูให้ล้มนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนช่องตารางในพื้นที่ที่โจมตีให้เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้จะใกล้ๆกับแม็กกี้หน่อยนะครับแต่แค่คนละสีกัน แล้วก็ passive กับ chain combo เนี่ย เมื่อซิก้าเขาโจมตีเป็นครั้งแรกนะครับ เธอจะดูดวิญญาณศัตรูเหมือนเป็นเหมือนผู้ยมทูตเนาะ และสร้างความเสียหาย 80%แบบไม่สนเกราะ คิดค่าการโจมตีจาก Attack และเลือดของศัตรูอีก 5%นะครับ ก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าดูมีกิมมิคนิดนึง <laughs> นะฮะ แล้วก็การโจมตีก็เขาเรียกว่าเป็นปกตินะครับ ตัวต่อมาเป็นเฟลครับ เฟลนี่เป็นสาย converter บวก debuff นะครับ debuff เอาสร้างสถานะ fear ความกลัวหรือตกใจนะฮะ แล้วก็ Active Skill เนี่ยสามารถเปลี่ยนช่องตารางหรือสิ่งกีดขวาง สีเหลืองที่อยู่ใกล้ที่สุด 5 ช่องให้เป็นสีแดงนะครับ อันนี้คือเจาะจงเลยนะครับ และจะมีโอกาสสร้างช่องตารางเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะครับ และในกรณีถ้าเราไม่ได้ใช้ Active Skill ใน turn ที่ผ่านมาเนี่ย turn ต่อไปจะสามารถเขาเรียกว่าเพิ่มช่องตารางได้อีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ ในกรณีที่ skill มันพร้อมแล้วนะ มี cooldown 2รอบนะครับ และในช่วงเริ่มต้นของในแต่ละ turn ศัตรูนะครับมีโอกาส 12%ที่จะติดสถานะ fear เป็นเวลา 1 turn และทุกครั้งที่สังหารศัตรูที่ติดสถานะ fear นะครับ จะทำให้เกิดการระเบิดขึ้นนะครับ การระเบิดนี้จะสร้างความเสียหาย 10%จาก HP ของศัตรูนะครับ ภายในเขาเรียกว่ารอบระยะเวลาในการระเบิดนั้นนะครับ เพราะมันระเบิดเป็นกลุ่มนะ ต่อมาเป็นอิชวานนะครับ อิชวานเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสาย double chain combo เลยนะครับ คือเป็นสาย chain combo โดยตรงเลยนะฮะเขาบอกว่าเมื่อใช้ฮีโร่ธาตุไฟนะครับ chain combo จะทำให้เกิดการติด double chain combo ตามมานะครับ และสำหรับการ chain combo ครั้งที่ 2 เนี่ย ค่า Attack ฮีโร่ธาตุไฟทั้งหมด มันจะนับเป็น 85% จาก Attack ของ Ishva เลยทีเดียวนะครับ คือได้ damage ของ Ishva มาทำเป็น damage เลยนะฮะ แต่ว่ามี cooldown 4รอบนะ แล้วก็หลังจากใช้ Chain Combo ไปแล้วเนี่ย จะลดค่า Attack ของศัตรูลง 5% เฉพาะในกรณีแค่ในการโจมตีวงกลมรอบตัวเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็น Red and Black นะครับ Red and Black นี่เป็นสาย damage ล้วนนะ Active Skill คือทำเครื่องหมายไว้ที่ตาราง1ช่องนะ และเมื่อจำนวนช่องที่ทำเครื่องหมายติดกันจนถึงเขาเรียกว่าจำนวน ที่บอกไว้นะครับ มันจะสามารถใช้ Chain Combo ได้ใน1ครั้งในตำแหน่งที่เราทำเครื่องหมายไว้นะครับ เหมือนเรา mark ตำแหน่งเอาไว้นะ และจะสร้างความเสียหาย ครั้งสุดท้ายของการ Chain Combo ขึ้นอีก 30% นะฮะ มันเป็นเหมือนการแบบเรา mark ช่อง 1 2 ไว้เงี้ยแล้วก็แบบไป mark แบบกรณีที่แบบศัตรูอยู่ในช่องที่เรา mark ไว้มันก็จะ chain combo แรงขึ้นนะฮะ เงื่อนไขใช้มันจะแบบมีเงื่อนไขการใช้นิดนึง แล้วก็ การโจมตีปกติเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 70% แก่ศัตรูที่อยู่ในช่องตารางสีแดงนะครับอันนี้คือเจาะจงเลยนะ ต่อไปเป็นบาบาร่านะครับ บาบาร่าเนี่ยจะเป็นสาย debuff stun บวก buff พลังโจมตีนะครับ บาบาร่าเนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหาย 550% แก่ศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ และพร้อมติดสถานะ stun กับศัตรูที่อยู่บนช่องตารางสีแดงนะครับ และศัตรูอื่นที่อยู่ในช่องอื่นเนี่ยก็จะสามารถติด stun ได้ด้วยแต่มีโอกาสแค่ 35% เท่านั้นนะครับ แต่ว่า cooldown เนี่ย5รอบเลยนะแลกกับการเคลื่อนโจมตีที่รุนแรงถึง 550% นะครับ แล้วก็ตัวบาบาร่าเนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังการโจมตีให้กับทีมได้ 9% นะครับ เขาเรียกว่าในการโจมตีศัตรูที่อยู่ในช่องที่ถูกเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ คือถ้าทีมเนี่ยโจมตีศัตรูที่อยู่ในช่องที่ถูกเปลี่ยนเป็นสีแดงก็จะโจมตีแรงขึ้น 9% นะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับเป็นเลจิน่านะครับ ต้องบอกตัวสุดท้ายในเซตแรกนี้นะครับ เลจิน่าเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะเป็นสาย skill หมู่ AOE แล้วก็ทำให้กระเด็นนะครับ เลจิน่าเนี่ยจะระเบิด Solar Storm นะครับ สร้างความเสียหาย 380% แก่ศัตรูทั้งหมดในหน้าจอเลยนะครับและกระแทกศัตรูให้กระเด็นถอยหลังออกไปนะครับแต่ว่ามี cooldown 4รอบนะ แล้วก็ยิ่งศัตรูเนี่ยอยู่ใกล้เลจิน่ามากเท่าไหร่นะครับความเสียหายของ skill Solar Storm และการ chain combo ก็จะยิ่งสูงขึ้น สามารถเขาเรียกว่าโจมตี เพิ่มการโจมตีเพิ่มความรุนแรงได้สูงสุดถึง 120% เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเขาอยู่ระยะห่างเกินเขาเรียกว่า3วงกลม3มันโจมตีเป็นแบบระยะวงกลมเนอะ ถ้าอยู่ห่างระยะเนี่ย ประมาณเกิน3ระยะของวงกลมเนี่ยมันจะไม่นับโบนัสความเสียหายเพิ่มเติมให้นะครับ โอเค ก็สำหรับเขาเรียกว่า tier list ตัวระดับ 5 ดาวสำหรับเซตที่ 1 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมด 28 ตัวนะ พี่เลยแบ่งมาเป็นรอบละ 14 ตัวนะครับ ส่วนเซตที่2เนี่ยจะเขาเรียกว่าขึ้นให้นะครับ เพราะว่าพี่ก็ต้องทยอยทยอยทำข้อมูลนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสำหรับคนที่เล่นเนาะ แล้วก็กำลังเลือกตัว 5 ดาวอยู่นะครับ ก็ถ้าถูกใจแล้วเนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ วันนี้กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปครั้งหน้านะ ไปกันก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะ